สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Scottish Open 2024 ณ Meadowbank Sports Centre เมือง Edinburgh ประเทศ Scotland แชมป์เก่าปี 2023 แกรี่วินสัน เอาชนะหมู ปากน้ำ Noppon Saengkham 9-5 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 145 แต้ม สจวตบิงแฮม เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ รองแชมป์ 45,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ 11 ธันวาคม 2567 รอบ 32 คนใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม คริสเวกินเอาชนะจางอันตา 4-2 เฟรม คริสเวกินผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างดีนยังกับซิงซี่ฮาว ติงจิ้นฮุยเอาชนะแจ็คสันเพจ 4-2 เฟรม ติงจิ้นฮุยผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างลูก้าเบเซลกับโจเหย่หลง ซิงซี่ฮาวเอาชนะดินยัง 4-3 เฟรม ซิงซี่ฮาวผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับคริสเวคิน ลูก้าเบเซลเอาชนะโจเหย่หลง 4-1 เฟรม ลูก้าเบเซลผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับติงจิ้นฮุย เซียวกัวตงเอาชนะแจ็คโจนส์ 4-3 เฟรม เซียวกัวตงผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างสตีเฟนแม็กควายกับไคเลนวินสัน สตีเฟนแม็กควายเอาชนะไคเลนวินสัน 4-2 เฟรม สตีเฟนแม็กควายผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับเซลกัวตง หลงเจ๋อฮวงเอาชนะโจโอคอนเนอร์ 4-3 เฟรม หลงเจ๋อฮวงผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างนิวโรบสันกับทอมฟอร์ด ทอมฟอร์ดเอาชนะนิวโรบสัน 4-1 เฟรม ทอมฟอร์ดผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับหลงเจ๋อฮวง แจ็คลิซอสกี้เอาชนะสือเจียฮุย 4-0 เฟรม แจ็คลิซอสกี้ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างไรอันเดย์กับมาร์คอัลเลน มาร์คอัลเลนเอาชนะไรอันเดย์ 4-2 เฟรม มาร์คอัลเลนผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับแจ็คลิซอสกี้ สจวตบิงแฮมเอาชนะเดวิดลิเล่ 4-2 เฟรม สจวตบิงแฮมผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเหลยเพ่ยฟานกับชอนเมอร์ฟี่ อาลีคาร์เตอร์เอาชนะล็อบบี้วิลเลียมส์ 4-3 เฟรม อาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คเซลบี้กับหมู ปากน้ำ Noppon Saengkham อูยี่เจ๋อเอาชนะอิสพิซิงชาดา 4-2 เฟรม อูยี่เจ๋อผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจอห์นฮิกกินส์กับบาร์รี่ฮอว์กินส์ บาร์รี่ฮอว์กินส์เอาชนะจอห์นฮิกกินส์ 4-3 เฟรม บาร์รี่ฮอว์กินส์ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับอูอี้เจ๋อ เหลยเพ่ยฟานเอาชนะชอนเมอร์ฟี่ 4-3 เฟรม เหลยเพ่ยฟานผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับสจวตบิงแฮม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham เอาชนะมาร์คเซลบี้ 4-2 เฟรม โดยในเกมที่ 6 หมู ปากน้ำเข้าเบรกยาวไปพลาดชมพูหลุมกลางเกือบแทง maximum break หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 16 คน รับเงินรางวัล 9,000 ปอนด์หรือประมาณ 387,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 32 คน รับเงินรางวัล 5,400 ปอนด์หรือประมาณ 232,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 139 แต้ม สู้ซือในนัดที่เอาชนะแอนดิวฮิกกินสัน 4-1 เฟรม รอบคัดเลือก 2 โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ Scottish Open 2024 ณ Meadowbank Sports Centre เมือง Edinburgh ประเทศ Scotland ไฮไลท์หนึ่งเดียวจากไทย หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ วันที่ 12 ธันวาคม 2567 เวลาตี 4 ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 2 ครั้ง หมู ปากน้ำเอาชนะ 2 ครั้งรวด ล่าสุดเจอกันในรายการ Scottish Open 2023 รอบ 32 คน หมู ปากน้ำเอาชนะ 4-2 เฟรม ซึ่งส่งผลให้หมู ปากน้ำผ่านเข้าทะลุขึ้นไปถึงรอบชิงชนะเลิศกับแกรี่วินสัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา อาลีคาร์เตอร์ลงแข่ง 35 นัด ชนะ 20 แพ้ 11 เสมอ 4 ครั้ง หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ลงแข่ง 22 นัด ชนะ 13 แพ้ 9 ครั้ง เทียบเคียงจากฟอร์มการแทงที่ผ่านมา หมู ปากน้ำมีสถิติที่ดีกว่าทั้งในการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะรายการเดียวกันนี้เมื่อปีที่แล้ว หมู ปากน้ำเอาชนะกัปตันอาลี 4-2 เฟรม ฟอร์มร้อนแรงทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยไปแพ้ให้กับแกรี่วินสัน 9-5 เฟรม หมู ปากน้ำต้องรักษามาตรฐานการแทงของตัวเองไว้ให้ได้ พลาดให้น้อยที่สุดและรอดักจังหวะ 2 เก็บแต้ม เก็บเกม โอกาสชนะจะอยู่ในมือ ตั้งแต่รอบ 64 คนจะแบ่งเป็น 2 สาย สายบนรอบ 16 คน หลงเจ๋อฮวงพบทอมฟอร์ด เหลยเพ่ยฟานพบสจวตบิงแฮม โดยผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 8 คน หมู ปากน้ำพบอาลีคาเตอร์ แจ็คติซอสกี้พบมาร์คอัลเลน โดยผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 8 คน สายล่างรอบ 16 คน อูอี้เจ๋อพบแบร์รี่ฮอว์กินส์ คริสเวกินพบซิงซี่ฮาว โดยผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 8 คน ลูก้าเบเซลพบติงจินฮุย เซียวกัวตงพบสตีเฟนแม็กควาย โดยผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 8 คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ